ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Santaya Technology Channel คลิปนี้เป็นซีรีส์ที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับ ในการเรียนรู้เกี่ยวกับวงจรอิเล็กทรอนิกส์ด้วยโปรแกรม Tinkercad โดยซีรีส์นี้แอดจะได้นำเสนอเกี่ยวกับการบันทึกไฟล์วงจร แล้วก็รายการอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ในโปรแกรม Tinkercad นะครับ จากตัวอย่างนี้แอดได้ทำการวาดวงจรนะครับ โดยการเชื่อมต่ออุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็น แบตเตอรี่ เก้า โวลต์ capacitor ชนิดมีขั้ว อิเล็กโทรไลต์นะครับ ไดโอด ไอ ซี Regulate capacitor แบบไม่มีขั้ว ตัวต้านทาน ไอ ซี Volume หรือ วี อาร์ แล้วก็ Micro Servo นะครับ ตัวนี้ก็คือเราได้ทำการเชื่อมต่อวงจรแล้ว แล้วก็ได้ทำการ Simulation ในคลิปที่ผ่านมาให้ดูแล้วว่าสามารถใช้งานได้ โดยในคลิปนี้แอดจะได้นำเสนอวิธีการบันทึกไฟล์นะครับ ว่าอันนี้คือเป็นวงจรที่เราต่อใช้งานจริง ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์แล้วก็สาย เชื่อมต่อต่างๆ ตามสีต่างๆนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเซฟหรือบันทึกไฟล์เป็นแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์เราจะทำอย่างไรนะครับ วิธีการนะครับ ไปที่มุมขวาบน ตรงนี้นะครับ ให้เลือก รูปนี้นะครับ นำตัวชี้เมาส์มาชี้นะครับ ก็จะโชว์ว่า Schematic View นะครับ คลิกลงไปครับ วงจรที่เราได้ ทำการ เชื่อมต่อวงจรที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในมุมมองของวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เราสามารถซูมเข้าไปดูนะครับ โดยการคลิกลูกกลิ้งเมาส์นะครับ ก็จะมีไดโอด มีแบตเตอรี่ เก้า โวลต์ capacitor แบบมีขั้วอิเล็กโทรไลต์ ไอ ซี Regulate capacitor แบบไม่มีขั้ว ความต้านทาน capacitor แบบไม่มีขั้ว ไอ ซี นะครับ แล้วก็มี servo motor capacitor ที่ไม่มีขั้ว แล้วก็ วี อาร์ ความต้านทาน แล้วก็จะมี ความหมายอธิบายนะครับ ว่าเชื่อมต่อไปจุดใดบ้าง แล้วก็ title ก็คือชื่อไฟล์นะครับ ที่เราตั้งไว้ก็คือจะอ้างอิงตรงนี้นะครับ จากชื่อไฟล์ก็คือ servo motor นะครับ วันเดือนปีที่เขียนแบบนะครับ ชีตหนึ่งทับหนึ่งก็คือมีแผ่นเดียว อันนี้ก็คือตัวอย่างไฟล์ที่ เขาทำการแปลงจากอุปกรณ์จริงให้มาเป็น circuit นะครับ ที่เป็น schematic วงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เราจะบันทึกไฟล์นี้ได้อย่างไรนะครับ โดยการคลิกตัวนี้นะครับ download dot พี ดี เอฟ เพื่อที่จะบันทึกเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ คลิกที่ ดาวน์โหลด ดอท พี ดี เอฟ นะครับ เขาก็จะทำการดาวน์โหลดลงไป คลิกลงไป ตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่ชื่อว่า Servo Motor นะครับ คลิกที่ Show in Folder ตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับนำตัวชี้เมาส์มาชี้ก็บอกว่าเป็น พี ดี เอฟ document นะครับอ่าตอนนี้แอดจะเปิดขึ้นมานะครับนะครับก็จะเป็นวงจร .pdf นะครับที่เป็น servo motor ชื่อไฟล์ที่เราทำการดาวน์โหลดออกมาจากโปรแกรม Tinkercad ก็จะเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่เป็น schematic ซูมดูได้นะครับ ก็คือเหมือนที่เราเห็นในโปรแกรมนั่นแหละครับ เราสามารถนำวงจรเนี้ยครับเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์หรือเราจะเซฟแปลงจาก พี ดี เอฟ ไฟล์ไปเป็นไฟล์รูปภาพก็ได้นะครับ แล้วก็ไปแทรกในงานวิจัยต่างๆ หรือจะเป็นรายงานสำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือครูบาอาจารย์นะครับ ที่เรียนทางไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ สามารถเอาวงจร schematic เนี่ยเอาไปทำในงานวิจัยทำเป็นรายงานได้นะครับ อันนี้ในการบันทึกไฟล์เป็นแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรงนี้อีกแบบหนึ่งนะครับนำตัวชี้เมาส์มาชี้ตรงนี้นะครับ component list นะครับ ก็คือเราจะมาดูรายการอุปกรณ์ คลิกลงไปครับ เขาก็จะทำการถอดแบบจากวงจร วงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์จริงที่เราเชื่อมต่อแล้ว แล้วก็ schematic ออกมาแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นรายการอุปกรณ์นะครับ name แบตเตอรี่จำนวน component ก็คืออุปกรณ์อะไรนะครับ เก้าโวลต์แบตเตอรี่ถ่านไฟฉาย ซี หนึ่ง จำนวน หนึ่ง ตัว สี่จุดเจ็ด ไมโครฟาราด สิบหก โวลต์นะครับ เป็น capacitor แบบมีขั้ว ไดโอดหรือ ดี หนึ่ง จำนวน หนึ่ง ตัวเป็นไดโอด ตัวนี้ครับเขาก็จะมีรายการอุปกรณ์ที่ล้อมาจากวงจร schematic นะครับ แล้วก็อุปกรณ์จริงที่เราดูในโปรแกรม Tinkercad นะครับ ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็มาคลิกที่มุมขวาบนเนี่ยครับ คลิกตรงนี้นะครับ download dot ซี เอส วี นะครับ ซึ่งจะเป็นรายการอุปกรณ์ เราสามารถนำไปใช้ในโปรแกรม Excel ได้ คลิกที่ดาวน์โหลด เราก็จะเห็นว่าชื่อไฟล์ว่า bomb dot ซี เอส วี นะครับ คลิกที่ show in folder ตรงนี้ก็จะเป็นไฟล์รูปแบบของ Excel ตรงนี้นะครับ เป็นชนิดของ Excel ขนาด สามร้อยเก้าสิบห้า ไบต์นะครับ เราดับเบิลคลิกขึ้นมา โปรแกรม Excel ก็จะถูกเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ รายการอะไหล่ที่ที่ถอดมาจาก Schematic นะครับ เราก็สามารถนำตัวนี้ครับไปทำเป็นรายงานนะครับ สั่งซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จริงๆ ตัวจริงนะครับ มาเชื่อมต่อในการสั่งอะไหล่ แล้วก็มาเชื่อมต่อในการต่อวงจร คลิกที่ Servo Motor คลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ ที่ Circuit View นะครับ ก็คือกลับไปที่มุมมองของวงจรที่อุปกรณ์จริงนะครับ เราสามารถ Simulate ได้เหมือนที่เราได้ทำใน อี พี ที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็นทดลองจำลองการทำงานนะครับ ก็ Servo Motor ก็จะหมุนนะครับ แล้วแต่วงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่เราทำการออกแบบเขียนแบบนะครับ ใน อี พี ต่อไปนะครับ แอดมินก็จะได้นำเสนอในการเชื่อมต่อวงจรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ ที่มีความจำเป็นและน่าสนใจนะครับ รบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe ไว้นะครับ แล้วเราท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ